เราใน FC ไป
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ใน
Kap tan dam sing นะคะ
ยืนไว้ก่อน
ทุกคนเข้ามา
อ่ะ
กันก่อนนะครับ
ไม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ตอนนี้นะฮะสวัสดีครับ
ครับ
ใครมีเรื่องอะไรก็รู้
สวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็กลับมาจากกุสุมานแล้วเนาะ
มาเดี๋ยวพี่นายจะไปทางนู้นแล้ว
ตอนนี้ลูกผมไหว้เป็นสสแล้วตอนนี้
นะครับ ซึ่งก็เมื่อกี้ก็ปล่อยคลิป
เอาพี่นายถอยกลับมาก่อน
ว่าไงพี่เอก
ไป
ครับผมนายไปแล้ว
ดูเตามานะ FC
ออกมาแล้ว
อ่ะ
ก็เดี๋ยวจะมาแจ้งข่าว FC นิดหน่อยเนาะพอดีเปลี่ยนแผนนะฮะเปลี่ยนแผน
พอดีว่า
อ่ะ
อ่า พูดเลย
ก็พอดีว่าเราเปลี่ยนแผน
หลังจากที่
ฮะ
หลังจากที่เราไปดูเอ่อเตา
อ่ะน้องปอนผมรบกวนหน่อย
เดี๋ยวดิ
หลังจากที่เราไปดูเตาจากกุสุมานเนาะ
ไม่มา
อืม
เราไปเปรียบเทียบราคาให้คุณป้าจิมได้ดูกัน ว่าราคาแตกต่างกับแถวบ้านคุณป้าหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้หรือว่า เอ่อดูหลาย ๆ แบบให้คุณป้าซึ่งคุณ
อืม
อืม
ป้าเนี่ย อยากจะได้แบบนั้น
อืม
อืม แต่ทีนี้พอดีว่า คุณป้าน่าจะแบบ
เปลี่ยนใจ
เพิ่งเปลี่ยนใจ อ่า
อืม
อาจจะดูแถวบ้านมาให้ แต่ว่าล่าสุดก็ได้ส่งมาให้ดูแล้วแหละว่า
อืม
ของน่าจะกำลังเดินทางเนาะ
อ
โอ้
สั่งแล้วคุณป้าสั่งแล้วเนี่ย
ืม
ครับผม
อืม เตาเรารอไปก่อนนะคะ อาจจะอีกสองสามวันเนาะ
อือฮึ
น่าจะมาถึง
อืม
เดี๋ยวเรารอลุ้นด้วยกันว่า
อืม
เตาที่ของป้าจิมเนี่ย จะเป็นอย่างไร แต่ FC ไม่ต้องห่วง
อืม
เตาเรามาแน่นอน ถึงวันนี้เราจะกลับมาตัวเปล่าเนาะเพราะว่า
ครับผม
เปลี่ยนแผนนิดหน่อยเนาะ
เราก็เปลี่ยนแผนนิดหน่อย
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน คือคือเปลี่ยนใจ
ครับ
ใช่ เปลี่ยนใจ
อ่า คุณป้าเปลี่ยนใจเนาะก็ไม่เป็นไรนะ
อือฮึ
ใช่
อ่า เราก็ไปไปดูเซิร์ฟๆดูก่อนอะไรประมาณ
ครับ
ก็ดีเราก็ไปดูเผื่อแบบพี่นายอยากจะเปลี่ยนเตาแก๊สให้เมียอะไรอย่างนี้
นี้ อืมก็เตา
อืมเพื่อ
เราก็ไปดูหลายอย่างอยู่เนาะ
แก๊ส อืม
เพื่อใครอยาก
นอกจากเตาแก๊ส
อือฮึ
โอ้เปลี่ยนแต่หัวมันน่าจะดีขึ้นเนาะ
ผัด ผัดข้าวผัดข้าวได้อะไรแบบนี้นะ
ใช่
เตาแก๊สอยู่บ้านก็ปุ๊บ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 เวลาเปิดเปิด
อืม
อาจจะซื้อแค่หัวเนาะ
ล่าสุดป้าจิมก็ได้ส่งส่งรูปมาให้ดูแล้วแหละ
ว่าสั่งแล้ว
ว่าสั่งแล้ว
อ๋อน่าจะไม่
อืม
อ่า
เกินสองสามวันเนาะ
ใช่ คือป้าจิมอาจจะอยากให้เราแบบเซอร์ไพรส์ลุ้นลุ้น
อ
อืม
อืม
อา
ื
เปลี่ยนใจ
จจะไม่ใช่
ม
เปลี่ยนใจ
แบบที่เราไปเห็น หรืออาจจะเป็นแบบที่เห็น
อือฮึ
หรืออาจจะใหญ่กว่าเล็กกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อาจจะเป็นเตาแก๊ส
อืม
ใช่
แบบสำหรับ เอ่อแบบที่เราไม่เคยเห็นก็ได้
ใช่ ใช่ใช่
อ่ะ
รอเซอร์ไพรส์แล้วกันเนาะ
โอเคโอเค
เราเซอร์ไพรส์เราเซอร์ไพรส์เปลี่ยนแผนนิดหน่อยค่ะ
อ่ะ
สรุปเรื่องเต้าอันดับแรกเนาะ
FC เปลี่ยนแผนไม่ได้กลับมาแต่ว่า
จบ นะครับสรุป ประมาณนี้
ฮะ
คนที่สั่งก็คือป้าจิมท่านเดิม
โอ
อืม
อืม
อ้
ครับ
ยัง
ืม
ผม
อยู่ในแผนอยู่
ก็ขอบพระคุณท่านไว้
ค่ะ
อีกอย่างมันเป็นอย่างนี้ด้วยแหละ
ก่อนเนาะ
สาเหตุที่เราไปแล้วเลยเลยไปเลยเมื่อกี้เป็นเพราะว่าหลักๆนะ ก็
ไปซื้อของ
เอ่อจะจะไปซื้อเอ่อผักนะมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ผัก อืม
มอบเงินให้ห้าร้อยบาทเนาะ
อืม
ไปซื้อผักเราก็เลยเดินทางไปซื้อผัก
อืม
เริ่มไอแล้วนะ
พอดีว่า อ่าป้าจิมอยากให้แวะดูร้านเตาแก๊สเนาะ
อืม
ใช่
อือฮึ
ว่ามีแบบไหนบ้างอะไรประมาณนี้
ใช่
ครับ
นะส่วนใหญ่ป้าป้าจิมเนี่ยเวลาท่านจะสั่งของเรียกอะไรก็ตามนะท่านส่วนใหญ่ท่านจะส่งออนไลน์มาตลอด
ใช่ ใช่ใช่
ใช่
นะอันนี้ท่านก็แบบให้ไปดูให้ไปดูให้ไปดู
อ่า ไปดูไปเทียบไปเช็คไปอะไร
นะครับ
อืม
เพราะว่าเราผ่านไปทางนั้นแล้วเนาะ
อ่า
อืม
ไปดูว่าแบบไหนที่อ่าคนเขาชอบใช้กันนิยมใช้แบบแม่ค้าก็แกจะได้สั่งออนไลน์มา
อืม
นะครับเราก็ไปดูให้ก็โอเคแล้วล่ะนะครับเบื้องต้นเราก็ได้ผักมาเนาะ
โอเค อือฮึ
อืม
เราไปซื้อผักมาและที่สำคัญ
ได้ผักมา
ผักมา
อ่า และที่สำคัญ
คือ
ด้านหลัง
กลับมาแล้ว กลับมาแล้วเจออะไร
ด้านหลัง
ด้านหลัง
หันหลัง
เซอร์ไพรส์ใหญ่มาก
หันหลังด่วน
ไหน
ไม่ไม่หลังหลังกัปตัน
ฮะ อ๋อ
อืมอืมอะไร อ๋อในนู้นกัปตันอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ย
ไม่ใช่
กัปตันกัปตัน
กัปตัน
หลังเด่นแล้วกัน
คนละกัปตันนะ
อ้าวเขียนว่าอดนะเนี่ย
อ๋อ
ฮะ
ฮะ
อด
อ่ะคืออะไร
นี่คืออะไรยาว
โอ
อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าเฟรม้ นิดนึง
นี่คือไส้กรอก
ๆ ยาวๆเหมือนบั้งไฟ
ไม่ใช่
สวัสดีนะ FC อย่างเป็นทางการ
มันคือไอ้ไร
มันคืออะไร เดี๋ยว
ไอ้ไรอะน้องบ้าว
เมื่อกี้ ขอขออนุญาต
ถ้าถ้าเหนื่อย ถ้าเหนื่อยให้พัก
ฮะ
ถ้าเหลือ
โอ้
เหนื่อยแบบ
ถ้าเหลือใช้กับหลังอื่นได้นะครับ
ขออนุญาต
มันใช่ไหมเนี่ย
ถ่ายตรงปกเลย
เฮ้
ว้าย
ย
อะไรวะ
อะไรอะไรอะไร
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อย
เดี๋ยว
นิด
เฮ้ย
ไปจับเพื่อนไปจับทำไมไหม
หน่อย นิดหน่อย
แล้วจะไปทำไมล่ะนะ
ไม่ใจใจใจอย่างนี้ไง จะดึงไง
สงสัย
ดึงไม้
โอ้โหพี่
เฮ้ยเขาเรียกว่าหล่อลื่นเออ
อ๋อ ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้บอกว่าถ้าเหนื่อยให้พักจะได้พักแล้วเมื่อกี้
อ๋อจะพักแล้วเหรอ
เกือบได้พักแล้วผม
ทำเลย
ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า
เออเอาเห็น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 
ปิดกล้องก่อน
FC
เห็นเห็นเห็น
เห็นอยู่เนาะ
คือพยายามทำตัวให้เตี้ยที่สุดจะได้เท่ากับพี่นาย
อ่าโอเค ก็
อืม
อืม
พอดีว่าเมื่อกี้ อ่า ช่วงที่เราไปซื้อผัก อยู่ในตลาด
อือหือ
มีพนักงานขนส่งโทรมาฮัลโหลฮัลโหลว่ะมีเสือน้ำมันจะมาส่งนะ ผมก็แบบงงๆอยู่ฮึมีเสือน้ำมันด้วยเหรอ มาส่งนายโพธินะวะฮะอะไรอะงงๆอยู่
อืม
ก็เลย ให้เขามาส่งที่นี่ เพราะว่าผมก็จะเข้ามาที่นี่อยู่นะครับให้เพื่อนฝากไว้ส่ง อันนี้อ่านเลยจากไหน
ใช่
หึอ่านชื่อเพื่อได้เหรอ
นะน่าไม่รู้ดิได้
น่าน่าจะท่านไม่ประสงค์ออกนาม
ไม่รู้ดิ ไม่รู้เหมือนกัน
ท่านจะประสงค์ออกนามหรือเปล่า
คนท่านเดิมท่านเดิมหรือเปล่า
ใครไม่รู้
ฮะ
เหมือนจะท่านเดิมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอ่ะ
อ่านแต่ชื่อก็ได้
ก็
หึหายไปเลย
ฮะ
ก็แล้วก็แล้ว
เงียบก่อนคิดก่อน
กลัว
ก็หายเลย
ว่าผมกลัวท่านจะไม่ประสงค์ออกนามนะ
อ่าอ่า
แล้วพี่นายรู้ไหมมาจากใคร
ไม่รู้
อ้าว
รู้แต่ว่ามีเสือน้ำมันส่งมาถึงทีมงานนะ แล้วก็เขียนระบุว่า
อ่ากำกับไว้ว่าไง
ถ้าเหลือใช้กับบ้านหลังอื่นบ่
หลัง ครับ
ได้นะครับ
ได้นะครับ
อืม
อืม แต่ว่าไม่ไม่ได้ทักไลน์ไม่ได้อะไร
เป็นเสือน้ำมันม้วนใหญ่เนาะ
แสดงว่าท่านจะให้ไปปูที่ไหนอะ
ใช่ไหม
อ๋อ
น่าจะแบบหลังที่เราไปช่วยเหลือ
อ๋อ
อืม
คือท่านประมาณว่าอาจจะสั่งของไว้ก่อนตั้งแต่เราเก็บงานแล้วแต่ว่าของอาจจะยังมาไม่ทันเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อือฮึ
ก็เลยประมาณว่ามาทีหลังเนาะ
ครับผม
ประมาณนั้นแหละผมนะคิดว่า
อืม
ใช่ น่าจะประมาณนั้นครับ
อืมนะ
แต่ว่ามีชื่อผู้ส่งมาอยู่แต่ไ
ประมาณนั้น
อืม
แต่ท่านคือบอกว่าไม่ประสงค์ออกนามเนาะ
ม่รู้ว่าอ่านได้หรือเปล่า ปวดหัวมากเลย
เราก็เลยไม่กล้าอ่านชื่อท่านออก
อ๋อ
เหรอ
โอเคโอเค
หรือเปล่า
น่าจะประมาณอันนี้อันนี้ผมก็ไม่รู้ เดี๋ยว ถ้าผู้ใหญ่ใจดีคนที่ส่งเสือน้ำมันนี่มา
ก็คอมเมนต์มา
อืม
เดี๋ยว
ในคลิปนี้ก็ได้
อ่า เดี๋ยวท่านเห็นคลิปท่านก็คงจะทักไลน์มาเองแหละ
เนาะ อ่า
เดี๋ยวไอ้ท่านบอกรายละเอียดว่า อันนี้ส่งมาให้ทำบ้านหลังไหน
อืม
อืม
ทำที่ไหนแล้วยังไง
อือฮึ
อืม
แต่ว่ารายละเอียดเหมือนเขียนแบบสั้นเรายังงงๆเกินนะ
ใช่
อืม
เพราะว่า
ถ้าเหลือเอาไปใช้กับบ้านหลังอื่นได้นะครับ
เพราะว่าบ้านหลังของน้องๆอ่ะคือเราปิดงานไปแล้วเนาะ
อะไรประมาณนี้ ใช่
อืม
เราไม่แน่ใจว่าท่านให้ไปใช้หลังไหน
เหลือตรงนี้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ เอายังไง
อืม ก็ตามจุดประสงค์ของ
เดี๋ยวต้องรอต้องรอ
อันนี้เราจะเอาไว้ไหนนี่ทั้งนั้น
ท่านนั่นแหละ
เอากลับก่อนไหมหรือยังไง
กลับเอ่อกลับบ้านคุณเลย
เดี๋ยวเรา
บอกก็ส่งมาในชื่อของพี่นายเนาะก็กลับไปก่อนก็ได้เดี๋ยวรอทาง
ใช่ นี่ไงผู้รับในโพธินี่ไง
อ่าเดี๋ยวรอทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแจ้งมาอีกทีหนึ่ง
นี่ไงเดี๋ยว
ท่านแจ้งมาอีกทีค่อยเอา
รายละเอียด
เอามาใช้
อืม
ใช
งานตามจุดประสงค์ก่อนเนาะ
่ ถูกต้อง
ถ้ามันเหลือก็ใช้กับบ้านหลังอื่นต่อโอ้แต่ว่าเป็นแบบหนานะ
อือฮึ แบบหนาแบบหนา
แบบนี้จำได้ไหมตอนที่เราไปซื้อดเม็ดละกี่บาท
ใช่ เหมือนจะ
โคตรแพง
เหมือนจะเคยจำได้อยู่
ตอนที่เราไปซื้อบ้านยายนางน่ะ รู้สึกว่าเราแพงอยู่เนาะพี่เอกเนาะแบบหนานี่นะ
อืม อืม
อันนี้เป็นแบบหนานะ
อย่างดีเลย
อืม
ไม่ใช่แบบบางๆที่เราไปซื้อนะ
นิ่มด้วยนั่งนั่งแล้วนิ่มอยู่
อันนี้เป็นแบบเสือน้ำมันแบบอย่างหนาพิเศษ
ใช่เอ้ยเอ้ยจะเอาเหมือนผมเหรอเอาเหมือนผมเหรอไอ้ย
เอาสักหน่อยไหมเอาสักหน่อยไหมอ่
อ่าเอามาป
า
า
กนิดหน่อย
อ่าสักหน่อย
ทั้งนั้นเราหามขึ้นรถเลยไหม
เอาดีกว่าดีดี
ได้ดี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 
ไป
ไป
ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องผมจะหันตามนะ FC ลองดู
ครับผม
ไม่น่าจะหันหรือเปล่ามันไม่มีระบบ
สองคนเลย
auto นะ
โอ้โหเหมือนแบกบั้งไฟเลยอ่ะ
บังไฟพญานาค
โอ้โหสุดยอดเลย
นี่ FC
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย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 
ของตก อ่าก็ขอบพระคุณเนาะ FC ใจดีที่ท่านส่งเสือน้ำมันมานะฮะแบบหนาเลย แต่ว่าเรายังไม่ทราบว่าจะเอาไปใส่ที่ไหนเนาะยังไงก็เดี๋ยวแจ้งรายละเอียดกันอีกทีนึงนะครับ แล้วก็แจ้งข่าวเรื่องเตาแก๊สเนาะตอนนี้เรายังไม่ได้เอาเตาแก๊สกลับมานะฮะเพราะว่าทางคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนเดี๋ยวจะส่งออนไลน์มาให้พวกเรานะฮะแต่รับประกันว่าเตาแก๊สบ้านพี่เอกได้ใช้แน่นอนนะครับ ก็แจ้งข่าวเนาะเดี๋ยว FC จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไม เห็นคลิปวันนี้ไปซื้อเตาแก๊สแต่ว่าบ้านพี่เอกยังใช้เตา
แจ้งข่าวเนาะมีของของใหญ่มาส่ง
ถ่านอยู่เตาไม้ฟืนอยู่อะไรประมาณนั้นเนาะ
เดี๋ยวเบื้องต้นก็
ก็เลยแจ้งข่าวกันไว้ก่อนนะครับ
ถามผู้ใหญ่ใจะดีอีกทีหนึงก่อน
อ่ะ
โอเคครับผมก็ฝาก
ขออนุญาตอัปเดตไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ